ที่ไปซื้อกบมาได้1ตัวตัวละ35เหรียญก็จะเอามาอย่างเงี้ยเขาก็จะมีรูออกตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ใส่น้ำใส่ยางตรงนี้
Ayam
ข้างล่างก็เลี้ยงปลา มีปลาด้วย ก็จะเป็นน้ำตกแบบนี้ ตัวละ35เหรียญ บ้านเราก็ประมาณ300เนาะ300บาท ทำแบบนี้ก็ได้นะ ทำขายมีรายได้แบบเนี้ย ให้มันมีน้ำออก ทำเป็นน้ำตก เลี้ยงปลาสวยน่ารัก รีวิวกบน้อยให้ดู อันนี้เป็นซีเมนต์เขาทำแบบเนี้ย เป็นไอเดียดีมากเลย ทำขายก็ได้นะคะ บ้านเรามีรายได้เสริม จะเป็นปูน แต่ว่าต้องทำให้มันมีตรงเนี้ย ออกน้ำออกได้ วิธีทำกบให้มีน้ำออก ก็จะมีปั๊มด้วย มีปั๊มน้ำ เนี่ยเอาท่อสายยางเข้าไป เนี่ย มีปั๊มน้ำแล้วก็ให้กบมีน้ำไหลออกมาแบบเนี้ย ที่ซื้อมาวันนั้นอ่ะ เอามาใส่อย่างนี้ก็สวย แล้วก็จะมีปลาอยู่ข้างล่าง ไอเดียดีนะ เพราะว่าซื้อมาจากร้านเขาก็จะมีอันนี้มาให้แล้ว เป็นท่อแบบนี้มาให้อันนึงข้างหลังนั่นน่ะ แล้วก็มาต่อใส่สายยางแบบนี้ เพราะว่ามันมีปั๊มอยู่แล้วใช่ไหม ก็ทำง่ายๆ มาดูกบพ่นน้ำ นี่ข้างหลังมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็สายยางแล้วก็เอามาเสียบใส่ มันจะเป็นปั๊มน้ำแค่นั้นแหละ เพราะว่าเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้ว กบก็จะพ่นน้ำออกมาแบบนี้ เป็นน้ำตกเลย สวยงาม ข้างล่างก็มีปลา เลี้ยงปลา นะคะ มีไอเดียดีๆ ใครชอบก็เอามาทำได้ แบบเนี้ยตัวละ35เหรียญ ถ้าบ้านเราก็200กว่าบาทเนาะ ประมาณ300นั่นแหละ เพราะมัน35เหรียญมาเลเซีย แบบเนี้ยน่ารักน่ารักนะคะ เอาประดับบ้าน ใส่ง่ายๆ ปลาก็จะอยู่ข้างล่าง เยอะแยะเลยเนาะ ดูกบพ่นน้ำเด้อ ใครไม่เคยเห็นกบพ่นน้ำ โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย